ทีมงานทุกท่านนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ เนื่องจาก เว้า อีสานนะครับเว้าท้องถิ่นนะครับ เนื่องจากว่าไปหม้องใดก็ใส่เอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ เนื่องจากว่าง่ายแก่การที่สื่อสารหรือว่าเว้าก็สิบ่ค่อยนะครับที่ตรงเนาะครับผมเองก็ขอนำเรียนนำเสนอในเรื่องของในชุมชนนะครับเนื่องนะครับว่าในชุมชนของบ้านโนนสำราญนะครับที่ทำตามวิสัยทัศน์นะครับ ท่านเห็นวิสัยทัศน์ของชุมชนนะครับก็ว่า หมู่บ้านพัฒนานะครับเชิดชูคุณธรรมปลอดยาเสพติด เศรษฐกิจพอเพียงนะครับสี่ตัวนี้คือวิสัยทัศน์ของ หมู่บ้านโนนสำราญนะครับ ฉะนั้นผมเองนะครับได้รับมอบหมายอยู่ในเรื่องของนะครับรักษาความสงบนะครับเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่กม ทุกท่านนะครับที่ได้มาพูดคุยถึงว่าเหตุไหนในชุมชนเรานะครับที่เกิดความ ผาสุกโดยที่บ่มีอบายมุขบ่มีเยาวชนตีกันนะครับ ฉะนั้นก็เลยออกกฎระเบียบนะครับ ซึ่งนะครับกฎระเบียบตัวนี้สร้างขึ้นมาเพื่อนะครับให้เยาวชนหรือให้ทุกท่านได้ทำตามเพื่อที่สังคมเราบ่ต้องเดือดร้อนนะครับ ฉะนั้นก็มีกฎแล้วส่วนหนึ่งนะครับ กมนะครับได้นะครับรับกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับ ซึ่งกมนั้นก็เลยได้แบ่งออกคณะกรรมการออกเป็นสิบท่านนะครับ แต่ละท่านก็รับผิดชอบดูนะครับครัวเรือนนะครับ แต่ละตัวเองที่รับผิดชอบแล้วหนึ่งท่านต่อสิบครัวเรือน เพื่อที่สอดส่องดูนะครับความเคลื่อนไหวนะครับ ของเยาวชนหรือของพ่อของแม่นะครับ ว่าสิได้ไปยุ่งเกี่ยว ติดยาหรือ อยู่ในช่วงที่เยาวชนที่อยากรู้อยากลองนะครับเขาต้องนะครับสอดส่องเพื่อสิหาแนวทางนะครับ แก้ไขเพื่อที่ให้เด็กนะครับหันไปสู่นะครับในเรื่องของยาเสพติดนะครับ ฉะนั้นในส่วนหนึ่งนะครับผู้นำก็ได้นะครับมี สักส่วนนะครับให้ ชาวบ้านบ่ว่าสิเป็นผู้เฒ่าผู้แก่หรือเยาวชนนะครับให้หันหน้าเข้าพึ่งพระพุทธศาสนาก็คือทางวัดเพื่อที่ จิตใจนะครับ โดยถ้าเขาเข้าไปในในเรื่องของพระพุทธพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ มันที่ให้นะครับในเรื่องของจิตใจในเรื่องของการอภัยในเรื่องรู้ผิดรู้ถูกนะครับ ฉะนั้นถ้าคนเฮานะครับมันก็สิเข้าในเรื่องของเป็นคนดีนะครับถ้าคนเฮามีศีลนะครับ มันก็สิพึ่งพามีอาศัยกันนะครับนะผมก็ขอนำเรียนในเรื่องของเรื่องนะครับ ความปลอดภัยนะครับสำนี้นะครับครับ
ครับ ก็ขอกราบนำเรียนท่านหัวหน้า ท่านปลัดอาวุโส
ไม่ไม่พูดไม่ไม่พูดลาวเนาะ
และก็ หัวหน้าส่วนราชการทุกส่วน ผมก็ชื่อศรีทองพวงเพชร ในนามของคณะกรรมการหมู่บ้านที่ช่วยกันขับเคลื่อนผมได้รับ การมอบหมายของ คณะกรรมการกรรมการหมู่บ้านในเรื่องของการทำแผน นะครับเรื่องความ ของเศรษฐกิจเรื่องของ ความสมดุลนะครับของการใช้จ่ายของแต่ละครอบครัวคือการทำบัญชีครัวเรือน ทุกอย่างผมจะต้องช่วยเหลือคณะกรรมการหมู่บ้าน ในหลายๆภาคส่วนนะครับที่ผมต้อง คอย ผลักดันให้คณะกรรมการหมู่บ้านช่วยกันได้ทำแล้วก็ ให้มันเป็นรูปธรรมในเรื่องของการทำบัญชีในเรื่องของการทำเรื่องของเศรษฐกิจในการขับเคลื่อนก็มีส่วนช่วยทุกๆทุกๆคุ้มนะครับ เรื่องการทำบัญชีนี่ผมต้องช่วยทำในเรื่อง บอกเขาว่า ทำอย่างนี้ถูกทำอย่างนี้ไม่ถูกแล้วก็ ให้มันเป็นเพื่อจะได้นำเสนอกับคณะกรรมการหมู่บ้านว่าถูกต้องหรือไม่ก็คอยขับเคลื่อนช่วย แล้วอีกในการที่ ทำเรื่องของ เอ่อ นึกไม่ออก <laughs> ในเรื่องของการช่วยเหลือนะครับก็พยายามในเรื่องการทำแผนก็เหมือนกัน นะครับ ผมให้คณะกรรมการหมู่บ้านนี้มาทำแผนก่อนที่จะประชาคมหมู่บ้าน ว่าข้อดีข้อเสียเป็นยังไง แล้ว ก็จะมีการประชาคมหมู่บ้านว่าส่วนดีส่วนเสียคณะกรรมการหมู่บ้านได้ประชุมแล้วหารือแล้วว่าตรงนั้นเดือดร้อนตรงนี้เดือดร้อน เพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องในหมู่บ้านพี่น้องในชุมชน จะต้องหา ข้อยุติโดยเรียกชาวบ้านมาประชาคมหมู่บ้านแล้วก็ทำนี่คือการช่วยเหลือในการทำแผนนะครับส่วนเรื่องของกองทุนพึ่งพาตนเอง ในส่วนของผมแล้ว ผมทำ กองทุนออมทรัพย์ ออมทรัพย์กองทุนหมู่บ้านกองทรัพย์ กองทุนออมทรัพย์เพื่อการผลิต กองทุนออมทรัพย์สวัสดิการวันละบาท แล้วก็ของคณะกรรมการแม่บ้านผมก็ช่วยในเรื่องของบัญชีรายรับรายจ่ายทุกอย่างที่แม่บ้านเราได้ทำมาแล้วก็ให้ผมไปช่วยเหลือในเรื่องนี้ผมก็ ผลักดันและช่วยแม่บ้านด้วยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ กองทุนพึ่งพาตนเอง คณะกรรมการหมู่บ้านกองทุนหมู่บ้านผมได้ทำในเรื่องสาธารณประโยชน์ ที่จัดสรรผลประโยชน์กำไรต่างๆที่ได้มาแล้วก็นำมาเพื่อจะปรับปรุง ทำเป็นสาธารณประโยชน์ทำเป็นสวัสดิการสังคมของสมาชิก ทุนการศึกษาให้กับเด็กของ บุตรสมาชิกทำ ทำให้คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านมีเงินที่จะเก็บเป็นเงินกองทุนพึ่งพาตนเองได้โดยแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ให้แต่ละส่วน จะมีได้ทุก ทุกๆอย่างในหมู่บ้านที่กองทุนหมู่บ้านที่จะช่วยได้นะครับ เพื่อจะไปขับเคลื่อนคณะกรรมการหมู่บ้านก็โดยที่กองทุนพึ่งพาตนเองนี้ต้องใช้เงินงบประมาณเยอะนะครับ ในส่วนเรื่องนี้ต้อง พึ่งพาของชาวบ้านมากก็ไม่ไหวเพราะชาวบ้านบางคนก็บางครอบครัวก็ ต้องหาเช้ากินค่ำเราจะไปอาศัยที่จะนำเงินบริจาคจากลูกบ้านก็ไม่ไหว เพราะฉะนั้นเราจึงทำเรื่องของกองทุนพึ่งพาตนเอง เราทำมาตั้งนานแล้วครับเกี่ยวกับเรื่องกองทุนพึ่งพาตนเองโดยเราไม่ได้ตั้งชื่อว่ากองทุนพึ่งพาตนเอง เราตั้งชื่อไว้เป็นกองทุนประจำหมู่บ้านครับซึ่งมีคณะกรรมการหมู่บ้านเป็นผู้ถือเงิน เป็นบัญชีต่างหาก นะครับพอมีโครงการมาว่าให้ตั้งเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านกองทุนพึ่งพาตนเองเราก็เจียดเงินตรงนั้นมาเพื่อจะ เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทางการเงินของกองทุนหมู่บ้านเพิ่มเติมไปอีกนะครับนี่คือเรื่องของที่จะช่วยผลักดันในการเป็นคณะกรรมการหมู่บ้าน แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจ ในเรื่องของเศรษฐกิจนี้ก็มีผู้รับผิดชอบ ก็ จะได้มานำเสนอต่อผมก็จะ ให้ทราบนิดหนึ่งว่า เศรษฐกิจสังคมทุกวันนี้ต้องอาศัย ตัวของตัวเองพึ่งพาตนของตนเองให้ได้มากที่สุด ไม่ต้องไปพึ่งใครมากกว่าคนอื่นเมื่อพึ่งพาตนเองได้แล้วสามารถรวมกลุ่มกันได้แล้วช่วยเหลือสังคมได้แน่นอนครับขอนำเสนอเท่านี้ครับขอบคุณครับ